สวัสดีค่ะ ถึงงานแล้วพี่น้องกดแม่กดแม่ลูก
เดี๋ยวกดให้ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ อ่าทำตัวเป็นแอดมิน แอดมินลูกสาว
แอดมินแอดมินติ๋มกุสุมา
ค่ะ ไปค่ะ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อ
ไปแล้วค่ะ แม่แหม่มก็หิวอีกแล้วค่ะ
ชาติชาย
ซอย
อ่ารอดเสรอดแสวงบ้านพายุ
มาค่ะ ซื้อข้าวหลามจ้า
อ่าท่านก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดสำโรงโพเท่าของเราในค่ำคืนนี้ เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทแต่ขอให้ครอบครัวของคุณพ่อชาติชัยรอดแสงตลอดทั้งยังอ่าลูกหลานอ่าอ่ามาแล้วอ่ะผู้ช่วย
ไผ่วะ ไผ่เนาะนั่นไผ่
ผู้ช่วยแหวกสายป่านบ้านหนองกระจกก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดสำโรงโพเท่าเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนาส
จอดใส่ หอดงานแล้วพี่น้อง
ทางเด้ออย่าจำทางผิดเด้อหมองรถจอด
าธุบุญเนาะแต่ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่แต่ความสุขความเจริญ
จะจะ ให้เขาเดินก่อน
อ่าดังนั้นอ่าผู้ที่เดินทางผ่านไปผ่านมา อยากร่วมทำบุญกับทางวัดสำโรงปอเท่าของเราก็ขอเรียนเชิญครับผม
คุณเวทีเฮาบ่ทันได้แล้ว เวทีเรา โอ้มันลงไปข้างล่างบ่ได้จ้ะสวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เช็คอยู่ว่า
กินข้าวไป
ผู้ที่เอาบัตรไปจำหน่ายบ่ทราบว่าหมดหรือบ่ถามหมดบ่หมดก็เอามาให้อาตมาเช็คเบิ่งอีกเด้อเพราะว่าเพื่อความโปร่งใสแต่ละท่านไปเพื่อบ่มีคำครหาจากฝ่ายต่างๆเราต้องเฮ็ดงานแบบโปร่งใสเวลาผู้ที่เอาบัตรไปจำหน่าย
กินข้าวยัง บ่ อ่ามันนะ อาบน้ำค่ะ
เน้นน้อย
นิดหน่อยกินกำแพง
เน้นน้อยปีนกำแพงอุ้ยเน้นน้อย
โอ้ยคุณ
ผู้มีเกียรติบางบางคนมาว่าขอ
โอ้
ซื้อบัตรในสองใบพอดีเบิ่งหมอลำแล้วมันยังขอซื้อมาได้ว่าซั่นมาขอซื้อก็จะเอาบาทเด้อว่าซั่นบ่ได้เด้
ปานนี้ไปหาคนน้อย
อ่าบอกไปคนเนาะ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์ถึงอ่าเอ่อท่านสักครู่เอ่อมีเรื่องไหลเข้าเนาะครับ
เอารถลงมาหนีได้ แต่ว่ามันมันต่ำบ่บ่ต่ำเนาะลงมาได้อยู่
ขอ ขอเอาไปนะครับผมจากสองสามรอบ
เอากระต้าไปแล้วก็ขึ้นมาเอาติล่ะ มันเอาลงมาได้อยู่ พี่เขาเจ้าลงมาพี่ผ่านย่างไก่มาอ้าว เห็นเต็นท์พอดีเลยพุ่นเต็นท์เพิ่น
ระวังเสือกด้วยเนี่ยมันคนไทย
ถ่ายไปถ่ายถ่ายไปถ่ายมัน โอ้เอาเอาสู้ๆเด้อน่าบอกว่าใส่รองเท้ามา
เจนแม่แน่เลยเหมือนเขียวๆอยู่
ได้
ผู้ใดนั่นเอาผู้ใดนี่ป้าผุนคว้าเนี่ยหนูเห็นคว้าแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เห็นครัวแล้ว
สายตาหนูเนี้ยหมาตะคว้าฮะ
เอาหมดหมดหมด
มดแรงหลายได้ไหมฮะแป้งเย็นมาท่าด้วย
โอ้ยหมดหมดบักหลาย
พี่หอมสวัสดีจ้า
มดแดงหลายอีดีเลยนั่นต้องหาแป้งเย็นมาเงินกับแป้งเย็นหมด
ป๊าดคือหมด
ใครหนูหอมาต้อง
มดหลายแห้งอีดีเลย
พออันน่ะจากหัวหนูมาไง
ทีมมาก็บ่ได้
อือ
ได้เห็น
ทีมพยานนี่ทีมเลย
ห่อจากหัวมา
ไปซื้อเอาไหมเฮา
ได้ข้าวหลามบัดติบ้างจักบาทนั่น
ห้าสิบค่ะ เอาพูละบ้างค่ะแม่
โอ้ย
มาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะมานบ่เนาะ
สวัสดีค่ะ
มาจริง
สวัสดีค่ะ มาจริงๆ
ๆ มาจริงๆเก้าแปดเรานะ
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะเลย
ไม่ต้องกลับ
แม่แหม่มบ่ซื้อเพราะว่าเลาบ่เล่นเลาบ่ค่อยมักเล่นเลขว่าซั้น
ฝนลงอีกเก้าเจ็ด
รถกี่มาบอ
รถก็สิตามก้นหมาแล้วเนาะค่ะแม่นบ่เนาะ
รถที่ตามคนมาเนาะเพราะมันแม่นอยู่เนาะ
จ้าแม่น
ฝันว่าเขาซื้อรถให้คันสีขาวรถเก๋ง
จอนเป็นคนฝันเนาะค่ะ
แล้วทีนี้ฝันตะรอบก่อนเลยได้แม่
ผู้ใดฝันน้องจอยบ่ฝัน
ฝันตะงอบก่อนหนูฝันหนูฝันตะรอบก่อนก่อนมันบ่ออกมันมาออกรอบนี้น้องว่าให้ตาม
เอาบ่
หนูฝันว่ามีคนซื้อรถให้น้องฮักแพงเป็นผู้ชายวัยกลางคน
อ
ผู้ชายเอารถืมาเซอร์ไพรส์น้อง
ม
เป็นทะเบียนป้ายแดงมองไปเห็นทะเบียนมันแปดแปดเก้าเบ้าเบ้าให้น้องฟังแตะงอบก่อนแล้ว
ป๊าดโธ่
วันนี้ก็แล้วมันคือบ่ออกเป็นหยังคือฝันฝันเห็นเลขคักๆเป็นหยังมันจึงบ่ออกน้องก็เลยว่า มันจะมารอบนี้แหละพี่จอนตามนะน้องเลยวางซี่
บ่
ก็เลยตามแล้วเนาะก็ได้แล้วเนาะก็ได้อยู่
ดีใจกับพี่จอนด้วยค่ะ
แต่ถ้ามารอบก่อนคือได้เยอะมาก แต่รอบนี้คือเราเราเราซื้อแบบ อ่าฮักกมีเงินหลาย
ห้าสิบห้าสิบ
แมนเขาซื้อแบบเบาๆนะซื้อเพราะได้มวนได้เล่นนะเพิ่น
เราแบบ เออ แต่ว่างวดก่อนได้หลายติ
งวดก่อนคันออกคือได้หลายแม่
เอ
แล้วแม่แบบเราก็มาฝันตรงบ้านเป็นนอรีสอร์ทเนาะแม่เนาะ
เก้าแปด
เออ
เก้าแปดคักๆอยู่แล้วคุณอุตส่าห์ว่าให้โชค
ผม เอ่อ
เจ้าที่น่ะ
เจ้าที่ให้แล้วพ่อละโอ้ย
โอ
เอาดิเจ้าพ่อ
้
เอาไปเลยจ้า
เจ้าที่ให้บัดนี้ FC ทักมา คือยังเพิ่นโอนมาไล่ยังมาให้กันก็เลยบอกเลขไปสามคู่ก็เลยก็ได้น้ำอยู่เด้
จ้ะ
แม่นเขาก็ได้หลายคนอยู่ก็สาธุน้ำก็เดี๋ยวก็ซื้อน้ำอยู่
แม่นเพิ่น บ่ คนลูกปกติแล้วคือบ่ค่อยฝันแบบนี้มาโดน
แม่
เอามันคือจั่ง
แล้วถ้าฝันแบบนี้คือฝันเลขค่ะ
มันสุกบ่ล่ะหั่นน่ะ
ถูกมาก
ติเจ้าคือบ่
หนูเล็มให้ด้วยค่ะ
เจ้าคือบ่เฮ็ดจั่งซี้ก่อน
หนูอ่านบีบบีบเอา
ก่อนปอก
โอ้ยโมแดงกัดโมแดงหลายหลายแป้งเอาแป้งท้ายห้าห้าห้าอันห้อยขางก่อนเด้อ
โอ๊ยหมดหลายบ่ แป้งเย็นแฮ่งหมด
แล้วสักบอก
เราจะตามมาทีหลัง เราค่อยๆเอา ค่อยๆไปค่อยๆเป็นนี่แหละนะแม่เนาะ
มีคนถูกหลายบ่ไทเรา
หลายแม่ มันตรงกับเลขเลขอันน้ององอิงด้วยเนาะ
บ่ เออ
ว่าน้ององอิงสตอรี่จับได้ต้องสองวันแปดเก้าเก้าแปด
แมนนอกจากวันที่สิบสองหนูมาฝันวันที่สิบสี่เอ้ยสิบสี่หรือมือไหนฮะ
บอสิบสามสิบสามตัวกัน
ที่ที่อยู่ขอนแก่น
แมนตัวกันเลย แม่แม่ฝันสิบสามเสาสิบสามแมน
เนี่ย แมนแต่ว่าจำได้เลยแหละว่าอยู่รีสอร์ทตรงนั้นเลย
แต่ว่าหนูนี่ฝันงวดก่อนงวดที่แล้วแล้ว
อ่าแล้วเขาก็มาพ้อกันเลยมาบอกกันอยู่เนาะ
ก็เลยมาพอกันเลยมาเว้ากัน ว่าเป็นอย่างมันคือบ่ออกหนูฝันปานนี้
มันคือติดแท้ลูก
มันสิออกตั้งแต่ว่าหันแล้วเนาะหนูว่า
คือบ่เฮ็ดจั่งซี้ก่อน
แมนแมน
มันมาออกเก้าหนึ่งบอกคือแท้หรือยังแม่
อันแม่ว่ามันโสดแต่ว่าหันแหละแต่ว่า
เก้า
เนี่ยมันต้องทำอย่างนี้ก่อนนี่ไง
ซื้อโลมันออก
แมน
มันต้อง มันต้องทำอย่างนี้ก่อน
จำไว้เด้อพี่น้องถ้าผู้ใดฟันหวยผีบอกผลให้เออให้เอาอยู่ส
เห็นคนบอก ในที่สุดก็มามารอบนี้แหละครับพี่น้องป่าคุณศักดิ์ศรีมารอบนี้พี่จอนซื้อเอาไว้เพื่อน <laughs> มาอีหลี
งวดสิมาถึงหลายกว่าเก่าเด้อค่ะ
โอ้ยตาถูแม่คือฟันก็
ได้หลายให้ไหมครับ
ปันนี้สิเว่าสู่ฟังบ่ายสามเสด็จขึ้นมานั่นฟันว่าบอสโจถูกเรียกจิตเก้าสองล้าน
นี่น่ะแล้วก็สิถึก
แม่ซื้อบอทันแม่
เออ
มันบ่ายสามแล้วแม่เสด็จขึ้นมาเราก็รีบขึ้นมาฟังเลขเลขมันออกเด้
พี่จอนนี่เป็นคนที่ฝันแม่น
อันบันนีน
แม่นแล้วแล้วถึกเลขดูความเด้
บันนีนอันท้าไปทำซื้อไพ่เจ็ดเก้าอันปีละไปปีละจ้าปีละจ้าโอ้ยฝันว่าบอสโจถูกเลขเจ็ดเก้าสองล้าน
อืม
อื
สองล้านอีหลีแม่แล้วว่าโอ๊ยบ่ได้สองล้านบ่ซั่นโอ้ถูกเจ็ดเก้าสองล้านพอแล้วว่ามันมาต้องมาเจ็ดเก้าตรงๆบัดบัดล่างออกเจ็ดเก้าข่อยห้อง
ม
ข้างล่างมันต้องตีบีออกซะก่อน
ตายอยู่
ปอกเบิ่งปอกเบิ่งอันนี้ดู
มันมันสูงเด้ค่ะมันมันบ่บ่หวานเด้ค่ะ
กินข้าวหลาม
มันอย่างเดียวเลย
โอ
อ๋อ้ บ่ใส่น้ำตาลบ่ได้
ข้าวหลามทางนี้เขาเจ้าบ่ใส่น้ำตาล
มันมาเนาะพี่น้องผู้ใด
ค่ะก็ฝากช่องน้องฮักแพงลำเพลิน Official
อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไปไหนช่องช่องแม่ติ๋มกุสุมา
แม่ทีมลำเพลิน ค่ะ
กด
ลำเพลิน
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ
เที่ยว ฝากช่องจอนนี่ด้วยนะคะจอนนี่ลำเพลิน Official นะคะ
อันนี้ช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ
พี่น้องทักทายยามแรงทักทายว่าผู้ใดหมานบ่หมาน